มามาดูนะครับ ตรงนี้ นะครับ ข้างในนะครับนะเป็นที่เผานะครับ เป็นที่เผาก็มีเป็นทำเป็นสุสานก็มีเห็นไหมอิฐนะครับอิฐเห็นไหม นะครับ อ่าอ่านั่นเลย มามาดูนี่เราเจอแล้ว นะครับมา นี่คือเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับนี่สิ่งที่เราเห็นนะครับ ตรงนี้ลก นี่นะครับนะสิ่งที่เราเห็นนะครับ ก็อยู่ตรงสุสานพอดีนะครับนะดู นะครับ นี่คือสุสานแรกนะครับ เราก็จะไปดูข้างในอีกว่ามันมีกี่สุสานอาจจะดูไม่หมดนะครับ เพราะว่านะ อ่าสิ่งที่เรารับรู้ถึงอาถรรพ์ของเมื่อคืนนะครับ ก็มาทะลุตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเดินดูนะครับ ว่ามีกี่หลุมกันแน่นะครับไป อ่ะนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องมาอ่าพูดคุยกันนะครับ มาบอกกันนะครับ เรื่องราวอาถรรพ์นะครับ การปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับ เมื่อคืนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ผมก็จะออกอ่าปฏิบัติงานนะครับลาดตระเวนควบคุมพื้นที่ แต่ผมจะเล่าเรื่องราวสิ่งที่นะครับ สิ่งลี้ลับอาถรรพ์ให้ฟังนะครับ เพราะว่านะครับบริเวณเขตที่เราอยู่นี้นะครับ เป็นเขตป่าช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเข้าดูข้างในนะครับ แล้วก็ดูอ่าหลุมที่เขาฝังคนนะครับ แล้วก็รอยต่อเขตที่เขาฝังคนนะครับ ฝังผีอ่ะนะครับ เป็นเป็นผีของบรรพบุรุษคนจีนนะครับ พื้นที่ตรงผมอยู่นี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนมีเสียงวิ่งทั้งคืน
อ้วนมามามาอ้วน อ้วนมาเร็วๆ อ้วน มาอ้วน
นะครับ เสียงวิ่งเราไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับ ไอ้อ้วนเมื่อคืนไอ้อ้วนไม่ได้เห่านะครับ คล้ายๆว่ามันคางเฉยๆไอ้อ้วนคือคล้ายๆว่า
อ้วน อ้วนมา มานี่เร็ว
มันเห็นอะไรนะครับนี่ตรงนี้เมื่อคืนนะครับนะแล้วก็มาดูกลางวันนะครับเมื่อคืน
อ้วน ไอ้อ้วน อ้วน ไปไหนมา โอ้ยอย่าไปกูอยู่ผู้เดียวอยู่
กลางคืนกับกลางวันนี่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เมื่อเช้านะครับนะผมก็อ่าเดินไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าไปเห็นหลุมนะครับ ไปเห็นหลุมสิ่งที่เราไม่เคยเข้าไปนะครับ เราเข้าไปแล้วมันมีอะไรไปดูกันนะครับไป นะเราก็มาถามพี่เพชรก่อนนะคุณพี่
อ่า
โดนอำใช่ไหม
ครับ
นี่คนแรกนะครับโดนอำนะคนแรกเลยโดนอำเป็นยังไง
นี่นอนหันหัวไปทางโน้น
เออ
อ่าหันหัวไปโน้นนอนแบบนี้
เออแล้ว
เห็นก้อนเห็นเห็นเห็นในโพน เป็นเหมือนกับคนในจ่าบอกว่ายิงเลยยิงเลยก็ยิง
ยิงเลย
เห็นทุกคนเลยทั้งทั้งเจ็ดคนเห็นหมดเลยบอกว่ายิงจะยิงตุ้มตุ้มเลยทีนี้บอกจ่าจ้าผมไปนอนก่อนนะมานอนแบบนี้มันก็ลูบข้างนี่มาลูบไตเป
เออ เออ มันรูปใต้เป
เออมาลูบไตเปไอ้อ้วนไอ้อ้วนก็อยู่ตรงนี้เลยอะไรนักหนาลูบไตเปพอดิ้นไปมันพันโคเลยนี่เปพันโคเลย
อืม
หายใจไม่ออก พี่อ้วนมาปลุก
นะก็เจอกันทุกคนนะครับนี่ก็คือคนแรกนะครับแต่ว่าโดนอำทั้งหมดสามคนนะครับสามคนแต่ว่าสิ่งที่นะครับอ่าส่วนที่เหลือได้ยินก็เป็นเสียงเดินนะครับเสียงเดินเสียงเสียงวิ่งนะครับเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในไปมันเป็นอะไรกันแน่ไป เลยนะ แล้วเมื่อคืนเสียงวิ่งมันมาทางนี้นะครับมันมาทางนี้เลยนะครับเสียงวิ่ง เสียงวิ่ง นึกดูนะครับมาดูใกล้ๆว่านะการที่จะเป็นคนหรือเป็นอะไรวิ่งมันน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามีหนามหวายนะครับมาดู นี่ ก็ดูนะครับมีแต่เถาวัลย์มีแต่หนามหวายมันจะวิ่งมาได้ยังไง นะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นป่าช้าเก่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหลุมนะครับหลุมมาดู มีแต่ป่าหวายหมดเลยแถวนี้ มีต้นตะเคียนใหญ่ด้วยตรงนั้น ครับจากการที่เราตรวจสอบนะครับดูหลุมแรกนะ นี่คือหลุมแรกนะครับแล้วก็นี่หลุมที่สอง นี่คือหลุมที่สอง นะครับ แล้วก็มาดูนี่ นี่หลุมที่สาม นี่คือหลุมที่สามนะครับ แล้วก็นี่หลุมหนึ่ง นี่หลุมหนึ่ง นะครับนี่ นี่ แล้วก็มาดูนี่อีก นี่ เห็นไหม นี่หลุมหนึ่ง อ่ะ ยาวมาอีกนี่นี่อีก นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราเจอนะครับนะในคืนก็มี การโดนอำอยู่สามคนนะครับแล้วก็ ได้ยินเสียงวิ่งนะครับก็ทั้งคืนนะครับเสียงเดินก็ทั้งคืนนะครับวันนี้ผมก็เลยนะครับออกตรวจสอบดูนะครับบริเวณป่าแห่งนี้นะครับ ชาวบ้านเขาพูดเขาบอกกันว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่านะครับป่าช้าเก่าแต่นะครับเห็นเฉพาะหลุมนะครับอาจจะเป็นหลุมฝังคนนะครับอาจจะเป็นหลุมฝังคนเก่าฝังบรรพบุรุษคนจีนนะครับแล้วเราจะไปดูป้ายนะครับหลุมนะครับป้ายหลุมที่แท้จริงนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นเขตสุสานหมดเลยนะครับที่ผมอยู่นะแล้วก็จะเดินดูนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้คือ อ่าไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจากการเหนื่อยล้าหรือเปล่านะครับอาจจะเหนื่อยล้าหรือหรืออ่าสลึมสลือในการหลับไหลนะครับมันเหนื่อยล้านะครับมันก็อ่าเกิดการละเมอนะครับละเมอแล้วก็อ่าบางคนก็เห็นเหมือนเป็นคนอยู่ในความฝันบางคนก็เห็นเหมือนเป็นคนที่มาแกว่งเปนะครับแล้วก็จะพาไปดูนะครับนะอ่าป้ายที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะครับไปดูไป ป่าไว้หมดเลย ไม่แน่นะ เราถ่ายเราอยู่แบบนี้นะครับเราอาจจะไปเจอฐานปฏิบัติการของกลุ่มก่อความไม่สงบก็ได้นะครับ อาจจะแจ็คพอตก็ได้ เพราะว่าเรามาถึงตรงนี้ก็ค่ำแล้วนะครับกลางคืนเราไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าเรา ตั้งฐานปฏิบัติการนะครับบริเวณป่าแห่งนี้แต่ว่าถ้าแม่งถ้าแม่งอยู่นะครับมันถ้าแม่งแม่งอยู่ว่านะครับสิ่งที่เราเข้ามามันเงียบแล้วก็เป็นป่าที่มีเถาวัลย์เยอะแล้วก็เป็นป่าดงดิบเหมือนที่เห็นนะครับเป็นป่าที่ดิบชื้นนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ระทึกนะครับเดี๋ยวผมก็จะพาลาดตระเวนดูนะครับว่ามันใกล้กันนะครับกับที่เขานะครับสร้างอ่าสุสานขึ้นมานะครับไกลน้อยเพียงไหนนะครับก็จะเดินสำรวจดูเรื่อยๆนะ มานะครับแล้วเราก็มาถึงกำแพงพอดีเลยนะครับนี่ กำแพงสังกะสีนะครับแล้วก็เป็นที่ฝังเก่านะครับเราก็จะเข้าไปดูข้างในนะครับไป มามาดูนี่เราเจอแล้ว นะครับมา นี่คือเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับนี่สิ่งที่เราเห็นนะครับตรงนี้ลบ นี่นะครับนะสิ่งที่เราเห็นนะครับก็อยู่ตรงสุสานพอดีนะครับนะดู นะครับนี่คือสุสานแรกนะครับเราก็จะไปดูข้างในอีกว่ามันมีกี่สุสานอาจจะดูไม่หมดนะครับเพราะว่านะ อ่าสิ่งที่เรารับรู้ถึงอาถรรพ์ของเมื่อคืนนะครับก็มาทะลุตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินดูนะครับว่ามีกี่หลุมกันแน่นะครับมามาดูนะครับตรงนี้ นะครับ ข้างในนะครับนะเป็นที่เผานะครับเป็นที่เผาก็มีเป็นทำเป็นสุสานก็มีเห็นไหมอิฐนะครับอิฐเห็นไหม นะครับ อ่าอ่านั่นเลย นะนะครับแล้วเราก็มาทะลุนะครับทะลุตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เป็นสุสานใหญ่เลยนะครับ มาดูเนาะ นี่ นะครับหลายสุสานเลยตรงนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนู่นนู่นฝั่งหนึ่ง เห็นไหม เต็มไปหมดเลยนะก็มาดูป้ายนะ เห็นไหม เต็มไปหมดเลยตรงนี้ อ่า นี่
อืมนี่มีคนมาไหว้อยู่
เนาะ
ใช่
มีคนมาไหว้เหรอนี่ นี่คือนะครับนะนี่คือสุสานของบรรพบุรุษ นะครับ
โอ้สองสี่สองสี่ถึงสองสี่เก้าเก้าไปอันอันธพาลก็
สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองนะครับนี่เต็มเลย
อืม
แถวนี้ เต็มหมดเลยแถวนู้นก็เต็มหมดเลย ตอนนี้เราอยู่กลางสุสาน นะครับนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นสุสานเด็กนะครับสุสานเด็กตรงนี้นี่นี่นี่ สุสานเด็กนะครับเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ไปดูตรงนั้นดีกว่า ใช่หมดเลยตรงนี้ นะครับโอเคนะสิ่งที่นะครับ อ่าเราเจอเมื่อคืนนะครับก็น่าจะเกี่ยวพันนะครับกันหมดเลยแถวๆนี้มีอยู่เป็นนะครับห้าสิบถึงร้อยนะครับสุสานนะครับเป็นร้อยๆสุสานแถวๆนี้นะครับข้ามฝั่งนะครับก็มีอีกที่เราเดินมาไม่ได้ถ่าย นะครับนะนั่นแหละนะครับนะการปฏิบัติงานการควบคุมพื้นที่ของผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับสิ่งที่เราไปพักนะครับค่ำไหนนอนนั่นนะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราไปนอนข้างอ่าสุสานนะครับนอนข้างสุสานก็นอนอยู่ป่าช้านะครับป่าช้าเก่า นะครับที่ที่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะครับนะก็เป็นป่าช้าเก่าของอ่าคนจีนนะครับก็เป็นของไทยพุทธ แล้วก็เป็นของอ่าไทยพุทธแล้วก็คนจีนนะครับนะส่วนมากก็จะเป็นอ่าคนโบราณคนสมัยก่อนนะครับที่มาทำป่าช้านะครับมีอยู่อาณาเขตอยู่ตรงนี้ก็ประมาณ ห้าร้อยได้ได้นะครับป่าช้านะครับแต่ว่าบางที่เขาก็บุกเบิกทำเป็นสวนยางนะครับเป็นเขตที่ผมรับผิดชอบนะครับนะเรื่องราวต่างๆที่เราปฏิบัติงานก็จะนะครับระทึกระทึกหน่อยนะครับเมื่อคืนก็มีเสียงวิ่งเสียงเดินนะครับเราไม่รู้อะไรนะครับไม่รู้ว่าเสียงนั้นมันมาจากไหนยังไงนะครับแล้วก็มันจะมีเถาวัลย์มีเครือหนามนะครับเราไม่รู้หรอกว่าอ่ามีคนวิ่งเข้ามาได้หรือเปล่าเมื่อคืนนะครับนะครับก็นะครับโดนอำกันทุกคนนะครับก็ไม่ได้มาลบหลู่นะครับนะสิ่งที่ถ่ายให้เห็นนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมพักอยู่ตรงนี้นะครับก็ว่ามันอะไรเราจึงออกนะครับสำรวจพื้นที่นะครับก็เลยมาเห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นก็นะครับเราเคยมาแล้วนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะมาอ่าถึงตรงนี้อีกหรือเปล่านะครับแต่นะครับเวลานอนก็นะครับอยู่ในเขตตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนะทุกครั้งนะผมจะบอกให้ผมมาลาดตระเวนแล้วก็มาพักอยู่แถวๆนี้จะเจอนะครับตลอดเลยจะโดนตลอดนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับก็มีคนวิ่งขึ้นวิ่งลงต้นไม้นะครับเห็นจะจะนะครับบางทีเห็นจะจะวิ่งรอบเปก็มีนะครับแกว่งเปเราก็มีนะครับมีทุกอย่างนะครับนะแต่ว่าเราชินแล้วนะครับกับเรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์นะครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็มาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เรานะครับพบเจอสิ่งที่เราปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับสิ่งที่เราเจอไม่ใช่แค่ผู้ก่อความไม่สงบนะครับยังมีเรื่องราวอาถรรพ์เรื่องราวลี้ลับนะครับหรือว่าเรื่องสื่อจิตวิญญาณอะไรต่างๆด้วยนะครับนะสิ่งที่เห็นก็นะฝั่งนู้นก็อีกเป็นหลายๆไร่นะครับเต็มไปหมดนะครับไปเราก็จะออกแล้วเรารู้แล้วว่าอ่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรนะครับตรงนี้ก็มีหมดเลย นะ นั่นป้ายอะไร ดูที่ป้ายเลย
ป้ายเด็กโรงเรียนป้ายเด็กไม่รู้ป้ายอะไร
นี่คือรอยสัตว์ป่านะครับรอยสัตว์ป่า นะ ไม่หมูก็อ่าน่าจะเป็นเม่น นะครับหรือว่าตัวแลนนะแต่ว่าน่าจะเป็นหมูป่ามากกว่านะครับร่องรอยของหมูป่าก็มี นะครับก็น่าจะไปข้างหน้าเรานะ ไป นี่ ใช่หมดนะครับเนี่ย ตอนนี้เป็นหลุมอ่าเป็นคูเลตที่เขาอ่ากั้นขึ้นมานะครับเพื่อจะได้อ่าฝังคนนะครับตรงนี้เป็นของอ่าป่าช้าไทยพุทธนะครับตรงนั้นจะเป็นของอ่าสุสานจีนนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นติดกันเลยนะครับจะเป็นของไทยพุทธตรงนี้เป็นที่ฝังอ่าความพรุษนะครับที่ที่สมัยเก่าสมัยโบราณนะครับแล้วก็ผมก็ได้ตกเข้ามาอยู่ในใจกลางตรงนี้นะครับก็เลยพาเพื่อนๆนะครับเดินชมเดินดูนะครับ คือป่าทึบ ป่าหวายต้นหวายนะ นึกดูว่าจะมีใครวิ่งเข้ามาตรงนี้มันจะวิ่งได้ไหมมีต้นหวายไม่มีหรอก นะครับถ้าเกิดว่าไม่เป็นเรื่องราวนะครับอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับอาถรรพ์นะครับดูต้นหวายดูสินะเต็มไปหมดเลย โอเคนะ โอเคนะครับนะ นะวันนี้นะครับนะก็พาเพื่อนๆนะครับเข้าเที่ยวชมนะครับบรรยากาศกลางป่าช้านะครับตรงนี้นะก็เป็นพื้นที่รับผิดชอบของผมนะครับแล้วก็เรื่องราวนะครับอาถรรพ์ที่ประสบพบเจอกับเพื่อนๆนะครับก็มีคนโดนอ่าอำสามคนเมื่อคืนแล้วก็อ่าได้ยินเสียงวิ่งนะครับเสียงวิ่งแล้วก็เสียงเดินเมื่อคืนนะครับก็ได้ยินแทบจะทุกคนนะครับแล้วก็ไอ้อ้วนก็ยังอ่าได้ยินได้เห็นด้วยนะครับเรื่องของเมื่อคืนนะครับตรงนี้ก็เป็นเขตป่าช้านะครับป่าช้าของพี่น้องไทยพุทธนะครับในสมัยก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่นะครับติดต่อของอ่าป่าช้าตรงนี้ก็เป็นสุสานจีนนะครับที่ผมพาเพื่อนๆนะครับได้เที่ยวชมนะครับบริเวณเขตป่าช้าก็เป็นเรื่องระทึกของเมื่อคืนนะครับจึงทำให้วันนี้ผมได้ออกเดินตรวจแล้วก็เดินลาดตระเวนนะครับแล้วก็ไปเจอนะครับเจอสิ่งที่นะครับถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับลี้ลับนะครับในกลางป่าแห่งนี้นะครับนะก็อ่า มาถ่ายนะครับนะมาสร้างความบันเทิงให้ดูนะครับระทึกระทึกหน่อยนะครับเพราะว่าเรื่องของเมื่อคืนยาวมาถึงตอนนี้เราก็ลาดตระเวนนะครับดูนะครับทุกจุดแล้วนะก็เป็นพื้นที่หลายไร่ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็น พื้นที่จากนี้ก็นะครับพาเพื่อนๆได้ชมป่าช้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับจากนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับออกลาดตระเวนต่อไปนะครับวันนี้ก็อยากจะรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับมันคืออะไรที่ไหนนะครับก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเป็นเขตป่าช้าหรือเขตสุสานจีนนั่นเองนะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับความเจริญตลอดไปไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับไม่จนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับจนทำให้ผม ชะล่าใจนะครับเอะใจนะครับจึงทำให้ได้ลาดตระเวนพิสูจน์ทราบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็เป็นเขตป่าช้านะครับก็อยู่กลางป่านะครับกลางป่าตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผมจะทำเรื่องอื่นเรื่องใดนะครับค่อยว่ากันนะครับอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ
อ้วน อ้วนมา มานี่เร็ว